ครับสวัสดีครับพี่อันนี้วิธีใช้นะครับ อย่างแรกคันเร่งนะครับ อันนี้เราก็เร่งขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็โช้คครับ โช้คคือดึงตัวนี้ออกนะครับ ดึงติดได้เลยครับ ดันคืนไปก็คือคืนโช้คนะครับ อันนี้คือไฟหน้านะครับ ไฟปิดเปิดไฟหน้า เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้คือเกียร์นะครับ เกียร์พรวนนะครับ จะมีช้าเร็วนะครับ ข้างล่างนะครับ เกียร์รถก็คือข้างบนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ก็คือช้าเร็วนะครับ ห้าหนึ่งห้าสองคือเอถอยหลังนะครับ ช้าเร็ว ช้าเร็วจะบังคับอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้คือเร็วนะครับ อย่างนี้คือช้านะครับ ไอ้คันโยกเหล็กนี่ก็คือโยกไปข้างหน้าก็คือให้คลัตช์ทำงานนะครับ รถวิ่งนะครับ นี่ก็ควรควรช้านะครับ ซ้ายขวาคือบีบเลี้ยวครับ ซ้ายขวาคือบีบเลี้ยว คันใหญ่ๆอย่างนี้จะดีอย่างนะครับ บีบเลี้ยวมันบีบปุ๊บมันจะวิ่งได้เลยนะครับ แต่อันนี้ปิดสวิตช์ไฟนะครับ โยกไปทางนี้คือปิดสวิตช์ไฟนะครับ ครับ อันนี้ก็คือช้าครับ ขวาช้าซ้ายเร็วนะครับ อันนี้เร็วครับ อันนี้เราไม่ได้เร่งคันเร่งนะครับ เลยดูวิ่งช้าๆนะครับ ถ้าเร่งคันเร่งมันจะปรื๊ดเร็วจีเลยนะครับ อยู่ที่การเร่งเครื่องยนต์ด้วยนะครับ อันนี้พอเราใส่ speed ปุ๊บก็จะเร็วขึ้นครับ ครับ ซ้ายขวาบีบเลี้ยวทำงานได้ปกติครับ ครับเร็วจีเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เร่งคันเร่งเลยนะครับ อยู่ที่การใส่เกียร์ด้วยนะครับ อยู่ที่การใส่เกียร์ด้วย ฝาครอบตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ายกปีกอย่างนี้แสดงว่ามันสาดได้นะครับ เราปิดฝาครอบลงก็คือว่าพรวนดินปกตินะครับ อันนี้ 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 อันนี้เปิดสาดก่อนนะครับ ก็คือว่าถ้าถ้าปิดเป็นฝาปกติก็คือว่าเราปิดน็อตตัวนี้แล้วเราก็เลื่อนลงมาได้นะครับ นะครับ รุ่น รุ่น รุ่นนี้จะพิเศษกว่า หลาย ๆ รุ่นตรงที่มันเปิดฝาได้ได้ค่อนข้างกว้างนะครับ ดินก็จะสาดข้างได้ดีนะครับ ครับ โดยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้คือดับนะครับ ดูดีๆนะครับ ปุ่มแดงนี้นะครับ เพราะมีคนมาถามเยอะเลยนะครับ ว่าปุ่มดับอยู่ตรงไหนนะครับรุ่นนี้ ครับ หลักๆก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับ น้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านนี้นะครับ จะมีฝาปิดอยู่แล้วก็มีน็อตอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็คือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ฝาปิดไม่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วถึงจะใช้อยู่ที่ประมาณจุด จุดแปดลิตรมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ตรงนี้ครับ ป้ายบอกอยู่นะครับ เอ่อ เติมอยู่ที่ เอ่อ ประมาณนี้นะครับ ระยะก็คือเติมพอดีปากนะครับ ไม่ไม่ต้องล้นมากนะครับ รู้สึกคร่าวๆอยู่ประมาณสักจุดแปดลิตรนะครับ ประมาณนั้น เครื่องตัวใหญ่อยู่นะครับ ถ้าตัวเล็กมันจะประมาณจุดหก นะครับ อันนี้ nameplate รถนะครับ เจ็ดแรงม้าเต็มนะครับ T เจ็ดศูนย์สองนะครับ มันจะมีรุ่นคู่แฝดกันหกแรงก็มีนะครับ ตัวนั้นน่าใช้น้อยกว่าตัวนี้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์ก็ ดูให้แล้วนะครับ น้ำมันเกียร์ก็คือถ้าซีลไม่รั่วก็ ไม่ต้องดูเพิ่มก็ได้นะครับ หรือจะเติมเพิ่มทุกๆปีสักนิดอย่างอย่างละประมาณสักจุดหนึ่งก็ได้นะครับ ประมาณนั้น ครับ เกียร์เข้าง่ายครับ นะครับ เช็คความเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัว สมมติใบพวนนะครับ อยู่ดีเข้ายากสมมตินะครับ อย่างเงี้ยนะครับใบพวนเข้ายากนะครับ ให้ใช้ขาเตะเบาๆนะครับ ก็เข้าง่ายแล้ว ใช้ขาเตะเบาๆสักรอบหนึ่งหรือเอามือหมุนก็ได้นะครับ สมมติเกียร์พวนมันเข้ายากนะครับ เอามือหมุนก็ได้นะครับ สักรอบหนึ่งครับ มันก็จะเข้าง่ายแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ สมมติถ้ามันติดขัดนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ครับมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมแจ้งได้นะครับ ขอบคุณครับพี่